มนุษย์ต่างดาวเฝ้าดูโลก ความเป็นไปได้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แนวคิดเรื่องมนุษย์ต่างดาวเฝ้าดูโลกไม่ใช่เรื่องใหม่ มีปรากฏในวรรณกรรม ภาพยนตร์ และทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ มานานแล้ว แต่ในทางวิทยาศาสตร์ มีเหตุผลหลายประการที่ทำให้แนวคิดนี้น่าสนใจ ประการแรกคือขนาดของจักรวาล จักรวาลมีกาแล็กซีมากมาย แต่ละกาแล็กซีมีดาวฤกษ์และดาวเคราะห์จำนวนมหาศาล ความน่าจะเป็นที่จะมีดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อการกำเนิดชีวิตจึงสูงมาก ประการที่ 2 คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเราเอง เราสามารถสำรวจอวกาศและค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบได้มากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในสมมติฐานที่น่าสนใจคือ Zoo Hypothesis ซึ่งเสนอว่ามนุษย์ต่างดาวที่เจริญกว่าเราตั้งใจที่จะไม่ติดต่อกับเราโดยตรง แต่เลือกที่จะเฝ้าดูเราจากระยะไกล เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้าดูสัตว์ในสวนสัตว์ สมมติฐานนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าการติดต่อกับอารยธรรมที่ด้อยกว่าอาจส่งผลเสียต่อการพัฒนาของอารยธรรมนั้นๆ มนุษย์ต่างดาวอาจต้องการศึกษาพฤติกรรมสังคม และเทคโนโลยีของเราโดยไม่เข้าไปแทรกแซง การค้นหาสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาว SETI เป็นโครงการที่พยายามตรวจจับคลื่นวิทยุหรือสัญญาณอื่น ๆ ที่อาจส่งมาจากอารยธรรมนอกโลก แม้ว่าจนถึงปัจจุบันจะยังไม่มีการค้นพบสัญญาณที่ชัดเจน แต่ความพยายามเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่เพื่อสแกนท้องฟ้าและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับ การค้นพบสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและตำแหน่งของเราในจักรวาลอย่างสิ้นเชิง แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังเฝ้าดูเราอยู่หรือไม่ แต่ความเป็นไปได้นี้กระตุ้นให้เราคิดเกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาติ เราจะตอบสนองอย่างไรหาก เราได้รับการติดต่อจากอารยธรรมที่เจริญกว่า เราควรเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองหรือไม่ คำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายทั้งทางวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และสังคม การเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เหล่านี้ เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะเชื่อหรือว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่ สรุปแล้ว แนวคิดเรื่องมนุษย์ต่างดาวเฝ้าดูโลกเป็นสิ่งที่น่าสนใจและกระตุ้นความคิด แม้ว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการ แต่ก็เป็นจินตนาการที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และความเข้าใจในจักรวาลอันกว้างใหญ่ การสำรวจอวกาศและการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญของมนุษยชาติ และไม่ว่าเราจะค้นพบอะไร เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและจักรวาลมากขึ้นอย่างแน่นอน